สวัสดีทุกคน วันนี้จะมา พาไปดูการวัดค่าความต้านทานหลักดินนี่คือเครื่องมือของเรา เป็นมิเตอร์วัดค่าความต้านทานดินครับ แล้วก็มี กระเป๋า ใส่ ค้อนทอ นะครับอันนี้ก็ตัวทีนะสำหรับใช้สำหรับเครื่องมือของเรา นี่ก็เป็นหลักดินที่เราจะใช้ในการวัด ทดสอบมันนี้นะ อันนี้เป็นเหล็กเส้นยาวประมาณสัก60 เซน ส่วนนี้ก็เป็นเหล็กเส้น ชุบทองแดงนะครับ ความยาวประมาณ8เซนติเมตร นี่คือความสูงของเขา นี่ครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องการวัดคือหลักดินเดิม เดี๋ยวเราพาไปดู อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหลักดินเดิมของอาคาร นะครับเราก็จะได้ลองหัดต่อวัดค่าความต้านทานพวกนี้ออกมานะครับเราก็เตรียมเครื่องมือกันเรียบร้อย เดี๋ยวผมพาไปดูทั่วๆไปก่อน โดยปกติเครื่องมือเราก็จะบิดเช็คนะหลังจากผ่านแบตเตอรี่เช็คแล้วก็วัดค่าความต้านทานตั้งให้สูงต่ำครับ เพื่อความ ปลอดภัยของเครื่องมือวัดเราเวลามันเกิดค่าความต้านทานที่สูง มันจะได้ไม่ตี full scale ก็บิดมาที่ off